สวัสดีค่ะแฟนๆทางบ้านที่น่ารักทุกคนนะคะพอดีว่าเราไปเดินตลาดแล้วเราก็ไปเจอปลาสลิดนะคะที่ตลาดซึ่งราคาก็ไม่แพงมากราคาก็อยู่180 บาทเป็นปลาสลิดบางบ่อ ทีนี้เราก็เลยวันนี้จะเอามาทอดนะคะก็ ก่อนที่เราจะไปทอดปลานะคะเราก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะค่ะเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปเลยนะคะ เราก็มาทำการบั้งกันเลยนะคะ บั้งสักสามก็น่าจะพอนะคะจะดูสวย นี่ค่ะ ค่ะหลังจากที่เราบั้งแล้วก็ตัดคีบตัดหางเขาออกเนี่ยนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราไปทำการทอดกันเลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวไปทอดกันเลยค่ะ ค่ะน้ำมันก็เริ่มร้อนแล้วเราก็มาทอดกันเลยน้ำมันนี้เราจะใช้ไฟกลางนะคะถ้าเกิดใช้ไฟแรงแล้วเดี๋ยว ออกมาสีมันจะไม่สวยนะคะ ก็ใช้ไฟกลาง ค่ะแล้วก็ทอดไปก่อนเลย ค่ะก็ได้แล้วนะคะเนี่ยค่ะเหลืองสวยเลย ค่ะ ก็ได้แล้วนะคะ อันนี้เราแบ่งทอดเป็น2ช่วงนะคะ ทอดทีละ3ตัวค่ะ เหลืองน่ากินเชียว ค่ะ ก็ได้แล้ว เดี๋ยวเราไปเจอกันที่โต๊ะอาหารนะคะ ค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะ ปลาสลิดทอด เหลืองกรอบน่าทานเชียวค่ะ ยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ